ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวกรกฎจะโคจรทับลัคนาเกิดและมีมาตรฐานเป็นมหาจักรก่อนที่จะย้ายไปเป็นเกษตราธิบดีในช่วงครึ่งเดือนหลังนั่นก็แปลว่าในเรื่องของการเงินการหารายได้ของชาวกรกฎในเดือนสิงหาคมจะยังอยู่ในจุดที่โดดเด่นอย่างต่อเนื่องนะคะใครที่ยังไม่ได้เงินไม่ได้โชคเหมือนคนอื่นในช่วงเดือนที่ผ่านมาก็ถือว่าเดือนนี้นี่แหละค่ะมีโอกาสที่คุณจะได้โชคได้เงินกันแบบเต็มไม้เต็มมือและสำหรับสิ่งที่จะช่วยหนุนวาสนาดวงชะตาของชาวกรกฎให้พุ่งแรงขึ้นมานั้นก็จะเป็นการเคลื่อนตัวของดาวศุกร์ที่จะย้ายออกจากความเป็นวินาศเข้ามาทับลัคนาเกิดของคุณได้มาตรฐานเป็นราชาโชคส่งผลทำให้ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมดวงชะตาของชาวกรกฎจะมาแรงจะวิ่งแซงขึ้นมาอยู่ในแถวหน้านับว่าจะได้รับทรัพย์รับโชคประดุจดั่งพระราชาอย่างไรก็ตามนะคะการถอยหลังของดาวเสาร์นั้นอาจจะส่งผลทำให้คุณมักจะมีความวิตกกังวลใจจะคิดมากคิดเยอะอยู่พอสมควรและคุณก็จะต้องควบคุมอารมณ์ความรู้สึกตรงนี้กันให้ดีส่วนดาวดวงอื่นๆที่โคจรเคลื่อนย้ายราศีนั้นจะส่งผลเช่นไรกับชะตาชีวิตของชาวกรกฎคุณก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็กลับมาพบกันเป็นประจำในทุกๆเดือน มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของดวงดาว เช็คดวงชะตากันได้ที่นี่กับเรานะคะ ช่องเลขมงคล เอาล่ะก่อนที่จะไปฟังคำพยากรณ์ประจำเดือนสิงหาคมปี 2568 แม่หมอขอแรงใจนะคะ ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นค่าครูให้กับแม่หมอกันด้วยนะคะ ก็สำหรับโชคชะตาวาสนาของชาวกรกฎเนาะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ อย่างที่แม่หมอได้บอกเอาไว้แล้วเนาะในต้นคลิปว่าคุณจะเป็นลัคนาราศีที่มีความโดดเด่นดวงดีในเรื่องของการเงินรายได้ผลประโยชน์เนื่องเพราะว่าการโคจรของดาวอาทิตย์ที่ยังโคจรทับลัคนา มีมาตรฐานเป็นมหาจักรก็ถือว่าชาวกรกฎมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนโตเข้ามานะคะสำหรับใครที่รอเงินรอค่าจ้างค่าสินค้าใดๆแล้วคุณยังไม่ได้รับก็ถือว่ามีโอกาสที่คุณจะได้รับเงินก้อนนั้นในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ค่ะในวันที่ 3 สิงหาคมนะคะดาวพุธก็จะย้ายออกจากความเป็นวินาศจะย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดของคุณตรงนี้ถือว่าดวงดาวจะส่งผลที่ดีกับเจ้าชะตานะคะในเรื่องของการเจรจาการสื่อสารใครที่ก่อนหน้านี้คำพูดคำจาของคุณไม่มีน้ำหนักพูดแล้วไม่มีคนเชื่อพูดแล้วไม่มีคนฟังเมื่อดาวพุธย้ายราศีนะคะก็จะทำให้คุณนั้นจะคุยเก่งขึ้นสื่อสารได้ดีขึ้นมีคนเข้าใจคุณมากขึ้นนะคะรวมไปถึงข้อตกลงเอกสารสัญญาใดๆที่ก่อนหน้านี้มันมีความล่าช้าติดขัดเมื่อดาวพุธกลับมาโคจรเดินหน้าได้ในราศีเกิดของคุณก็จะทำให้งานเอกสารต่างๆจะราบรื่นผ่านฉลุยในวันที่ 17 สิงหาคมค่ะดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีสิงห์นั่นก็แปลว่าเจ้าชะตาจะมีความมั่นคงความมั่งคั่งจะได้รับเงินรับโชคกันอย่างเต็มที่ถือว่าชาวกรกฎจะเริ่มมีความรู้สึกปลอดภัยมีความมั่นคงทางการเงินเพิ่มขึ้นจะไม่ค่อยคิดกังวลนะคะในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายนอกจากนี้ก็นับว่าจะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับรายได้เข้ามาสภาพคล่องจะลื่นไหลหลายคนก็จะได้ซื้อของที่อยากได้กันด้วยนะคะในวันที่ 22 สิงหาคมค่ะดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภความสำเร็จสิ่งที่ได้มาโดยง่ายจะย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดของคุณมีมาตรฐานโดดเด่นเป็นราชาโชค อุจจาวิราชราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองจึงถือว่าจะเป็นจุดที่ชาวกรกฎนั้นจะเฮงจะปังดวงชะตาจะพุ่งแรงแซงขึ้นมาอยู่ในแถวหน้าของคนดวงดีดวงเฮงสักทีแล้วนะคะแม่หมอเชื่อว่าสักช่วงกลางๆเดือนสิงหาคมนั้นค่ะพ่อหมอแม่หมอเกือบทุกสำนักนะจะทำคลิปขึ้นมาอวยยศชาวกรกฎอย่างแน่นอนและเมื่อดาวราชาโชคทับลัคนาเกิดโคจรร่วมกับดาวพุธจะโคจรเป็นอสีติธาตุชั้นหนึ่งค่ะส่งผลหนุนนำทำให้ชาวกรกฎมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภมีโอกาสจะได้เงินก้อนโต หลายคนก็มีเกณฑ์กำลังจะได้บ้านได้รถหรือว่าทรัพย์สินชิ้นใหญ่หรือใครนะคะที่กำลังรอเนาะในเรื่องของโชคลาภรอในเรื่องของโอกาสแล้วรู้สึกว่ามันไม่มาถึงสักทีเมื่อดาวราชาโชคทับลัคนาแบบนี้จะช่วยหนุนทำให้คุณจะสมหวังจะถูกหวยถูกรางวัลกับเขาแล้วนะคะอย่างไรก็ตามค่ะจุดที่คุณจะต้องระวังก็มีอยู่เช่นกันเนื่องเพราะว่าดาวเสาร์นั้นกำลังถอยหลังเล็งมาที่ดาวอังคารดาวคู่ศัตรูตรงนี้ก็ถือว่าจะส่งผลทำให้ชาวกรกฎบางครั้งบางทีคุณอาจจะต้องตกเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ของความอึดอัดใจนะคะบรรยากาศในที่ทำงานมันจะดูแบบเต็มไปด้วยความขัดแย้งนะคะหรือการที่ได้ไปอยู่ท่ามกลางเพื่อนฝูงสังคมมันจะมีความอึดอัดหรือว่าบรรยากาศไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่และสำหรับใครที่จะต้องเดินทางใช้รถใช้ถนนก็จะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุและบางทีมันก็อาจจะไปเกิดกับลูกหลานคนรักคู่ครองของคุณก็ได้ถือว่าช่วงนี้นะคะคนรักบริวารนะคะมีเกณฑ์จะเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ประมาณนี้เนาะปิดท้ายในวันที่ 25 สิงหาคมนะคะชาวกรกฎดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์และดาวพุธนั้นก็จะโคจรได้มาตรฐานเป็นทั้งมหาจักรราชาโชคและอุจจาวิราชในตำแหน่งการเงินของคุณถือว่าดวงดาวจะส่งผลที่ดีนะคะในเรื่องของการเจรจาการติดต่อการสื่อสารเป็นช่วงเวลาที่เจ้าชะตาพูดแล้วจะได้เงินได้โชคได้ในสิ่งที่ต้องการปัญหาใดๆนะคะที่มันมีความติดขัดในชีวิตหากคุณใช้ทักษะการเจรจาการต่อรองและวาทศิลป์ที่มีนะคะสิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณแก้ไขปัญหาได้หลายคนก็จะเป็นช่วงที่คำพูดคำจาจะสร้างเงินสร้างทรัพย์สร้างโอกาสได้อยู่เสมอส่วนคู่ดาวพระเกตุกับดาวพฤหัสบดีที่โคจรเป็นวินาศนั้นแม่หมอแนะนำเนาะชาวกรกฎถ้ามีโอกาสมีเวลายังไงก็ควรที่จะไปทำบุญสร้างกุศลเพื่อที่คุณจะได้ลดความแรงจากดาวเสาร์และดาวอังคารที่โคจรปะทะกันช่วงนี้พยายามทำบุญนะคะด้วยการบริจาคนมผ้าอ้อมเสื้อผ้าเด็กหรืออาจจะช่วยค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเด็กๆเยาวชนหรือว่าสัตว์เลี้ยงผ่านมูลนิธิต่างๆก็ได้นะคะ ในด้านการงานดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนะคะจะโคจรเคลื่อนตัวอยู่ในภพสหัชชะดังนั้นก็ถือว่าชาวกรกฎจะมีความสำเร็จในเรื่องงานเพราะเพื่อนนะคะหรือบางทีจะมีคนหมู่มากเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนคุณช่วงนี้มีเกณฑ์จะได้เดินทางบ่อยเพราะการทำงานนะคะไม่ว่าจะเดินทางไปประชุมสัมมนาหรือว่าจะต้องทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะบางคนก็จะได้คนที่อายุน้อยกว่ามาให้คำปรึกษา และก็ยังมีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับหุ้นส่วนคู่ค้า คู่สัญญาการลงทุนต่างๆเพิ่มเติมมากขึ้นส่วนท่านที่ทำธุรกิจค้าขายนะคะ ก็นับว่าในเดือนนี้จะเป็นจังหวะขาขึ้น จะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง ค้าขายดีมีกำไรนะคะ ธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศงานออนไลน์ช่วงนี้จะมีผลตอบรับที่ดีเป็นพิเศษ ส่วนใครที่ทำงานติดต่อสื่อสารเจรจา งานจะล้นงานจะเยอะอยู่บ้างนะคะ แต่มันก็จะมีรายได้มีผลตอบแทน ภาพรวมดวงการงานของชาวกรกฎถือว่าอยู่ในจุดที่โดดเด่นนะคะแต่ก็ด้วยมาตรฐานความเป็นมหาจักรของดาวอังคารนั้น ก็จะทำให้เจ้าชะตาจะต้องเหนื่อยต้องหนักจะต้องลุยสู้กันอยู่พอสมควรนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภอย่างที่แม่หมอบอกไว้แล้วนะคะว่าตอนต้นคลิปว่าคุณนั้นจะมีดาวเจ้าเรือนการเงิน โคจรเป็นเกษตราธิบดี และก็ยังมีดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะดาวเจ้าเรือนสินทรัพย์ โคจรทับลัคนามีมาตรฐานเป็นราชาโชค ตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้ใครจะเฮงจะปังไปกว่าชาวกรกฎก็คงจะไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าดวงการเงินของคุณก็อยู่ในจุดที่ดีและโดดเด่น ถึงแม้ว่าคุณนั้นจะมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะ แต่คุณก็จะมีความสามารถหาได้เคลียร์ได้อยู่เสมอ เงินทองช่วงนี้ก็จะมีความลื่นไหลคล่องมือนะคะ รายรับที่เข้ามาจะมากกว่ารายจ่ายที่เสียออกไป เอาล่ะสำหรับรายได้หลักๆก็มักจะมาจากการลงทุนจากการค้าขายจากธุรกิจการงานที่ทำอยู่นะคะอย่างไรก็ตามดาวศุกร์ที่โคจรเป็นราชาโชคนั้น จะเป็นดวงดาวที่ส่งผลทำให้เจ้าชะตา มีเกณฑ์จะถูกรางวัลใหญ่จะมีโชคแบบไม่คาดฝันเข้ามา บางคนก็อาจจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือเกี่ยวกับรายได้ผลประโยชน์นะคะจากผู้ใหญ่ใจดี และที่สำคัญก็คือดาวพุธที่โคจรในเรือนการเงินนั้น แปลว่าช่วงนี้พูดแล้วจะได้ทรัพย์ได้เงินดังนั้นเนาะถ้าหากคุณอยากจะปิดจ็อบปิดดีลปิดการขายใดๆ ก็จะต้องอาศัยการเจรจาที่อ่อนหวานอ่อนน้อม แล้วก็จะทำให้คุณได้รับในสิ่งที่ปรารถนานะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์การงานดี การเงินดี โชคลาภก็มีเข้าหาอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวกรกฎหลายคนจะมีความทุกข์ใจ เนื่องเพราะว่าดาวเสาร์ที่ถอยหลังนั้นจะเล็งมาที่ดาวอังคาร ดาวคู่ศัตรู ก็ย่อมจะทำให้หลายคนนะคะคุณจะอยู่ในจุดที่แตกหักจะมีปากเสียงกันอยู่บ่อยๆบางคู่ก็จะมีความอึดอัดความกดดัน มีความคิดมากคิดเยอะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เอาล่ะแม้กระทั่งในคู่ที่ไม่ได้มีปัญหามีความขัดแย้งใดๆ ก็ยังต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ หรือความเจ็บป่วยที่อาจจะเกิดกับแฟนกับคนรักของคุณด้วยนะคะ ส่วนใครที่ยังโสดช่วงนี้นะคะแม่หมอมองว่าด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์ที่ย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดจะส่งผลทำให้คุณดูดีมีเสน่ห์เนื้อหอมจะดึงดูดให้มีคนเข้ามาพูดเข้ามาจีบคุณค่อนข้างเยอะนะคะแต่อย่างไรสำหรับคนที่อยากมีคู่มีแฟนก็จะต้องพยายามเน้นความรักในระยะไกลนะคะพยายามอยู่ห่างกันไว้เจอกันให้น้อยๆนะคะสิ่งนี้ก็ถือว่าจะช่วยแก้ความเสียหายจากดาวเสาร์และดาวอังคารที่เพ่งเล็งกันได้นะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับชาวกรกฎท่านใดที่คุณจะต้องเดินทางขับรถขับราอยู่บ่อยๆแม่หมอขอให้คุณระวังนะคะในเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนกันให้ดีบางท่านก็อาจจะไปเจออุปสรรคในการเดินทางนะคะไม่ว่าจะเป็น ฝนตกถนนลื่นนะคะมีอุบัติเหตุข้างหน้าทำให้การเดินทางของคุณจะล่าช้ากว่าปกติและในช่วงปลายเดือนนั้นนะคะเมื่อดาวศุกร์ได้ย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดอาจจะเข้าไปกระตุ้นนะคะทำให้เจ้าชะตาจะกินดีอยู่ดีนะคะจะได้กินของที่ชอบบ่อยขึ้นจนทำให้คุณจะมีน้ำหนักเพิ่มนะคะหรือว่าจะอ้วนขึ้นมาแบบไม่รู้ตัวได้นะคะ ในส่วนวันที่อารมณ์ไม่ดีนะคะทำอะไรก็ติดขัดมีปัญหาจะได้แก่วันที่ 5 6 10 11 18 และวันที่ 19 สิงหาคมนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่5ถ้วย8คทาและคิงเหรียญ สำหรับไพ่ใบแรกของชาวกรกฎในเดือนนี้จะเป็นไพ่5ถ้วยนะคะเอาล่ะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีเรื่องราวที่เข้ามาทำให้คุณผิดหวังเสียใจอยู่เหมือนกันหลายคนก็รู้สึกอยากจะเททุกอย่างที่กองอยู่ตรงหน้าแล้วหนีไปอยู่ไกลๆนะคะบางท่านก็จะเป็นจังหวะของความเบื่อหน่ายสิ่งรอบข้างรอบตัวซึ่งมันไม่แปลกเลยนะคะเพราะว่าในช่วงที่แม่หมอลงคลิปนี้ไปปรากฏว่าในภพวินาศของคุณนะชาวกรกฎจะมีดาวหลายดวงชุมนุมกันในนั้นโดยเฉพาะดาวศุกร์ค่ะที่โคจรเป็นวินาศจะทำให้ตัวของคุณนะคะมักจะรู้สึกไม่ได้ดังใจเบื่อหน่ายไม่อยากจะไปยุ่งวุ่นวายกับอะไรทั้งนั้น ยังไงก็อดทนกันนิดนึงนะคะเดี๋ยวดาวศุกร์ย้ายราศีทุกสิ่งทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้นค่ะส่วนไพ่ใบต่อมาของชาวกรกฎก็จะเป็นไพ่8คทาเนาะที่หมายถึงการขยับขยายการเป็นอิสระการเป็นอิสระการหลุดพ้นหรือว่าการเดินทางก็ได้นั่นก็แปลว่าชีวิตของคุณยังไงมันก็จะมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามาจะมีโอกาสเข้าหาคุณมากขึ้นก็ไม่แน่นะคะสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดวุ่นวายใจ สุดท้ายแล้วคุณจะสามารถหลุดพ้นได้จริงในช่วงเดือนนี้ก็ได้ แม่หมอมองว่าเนาะหลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายเนาะในวันที่ 22 สิงหาคม สถานการณ์ชีวิตของคุณนั้นจะมีความสุขที่มากขึ้นอย่างแน่นอน ส่วนไพ่คิงเหรียญไพ่ใบสุดท้ายก็จะเป็นไพ่ที่สื่อถึงความมั่นคงของมั่งคั่งทางการเงินนะคะ ประกอบกับดาวอาทิตย์จะโคจรอยู่ในตำแหน่งที่เข้มแข็งที่สุดในรอบปีนี้ด้วยมุมของดวงดาวนะคะ ก็ถือว่าจะช่วยเกื้อหนุนส่งเสริมให้เงินทองหลั่งไหลเข้ามานะคะ ส่วนในมุมมองของไพ่ทาโร่นะคะ เราก็สามารถแปลได้ว่าการเงินการทองของคุณในช่วงนี้จะสามารถพลิกขึ้นมาให้กลายเป็นเศรษฐีได้เหมือนกัน เรียกว่าจังหวะดวงมาแล้วเนาะชาวกรกฎดังนั้นก็อย่านอนอยู่บ้านเฉยๆนั่งรอโอกาสไปวันๆนะคะ พยายามขยันมุ่งมั่นหาเงินกันเข้าไว้ สุดท้ายคุณก็จะได้เป็นคิงเหรียญที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยกันนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลกันด้วยนะคะ เอาล่ะแม่หมอรบกวนนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ หรือสามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องของเรานะคะเพียง 35 บาทเท่านั้นนะคะ เพื่อเป็นการเลี้ยงกาแฟแม่หมอก็ได้นะคะ เอาล่ะสุดท้ายนี้แม่หมอก็ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเรามาโดยตลอดกันด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ